สบายดี
สบายดี
สบายดีและสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อ มื้อนี้สาวสุขก็ได้รับกล่องของฝากจากผู้ใหญ่ FC ใจดีทางฝั่งไทยทางกรุงเทพเลยเนาะพี่น้อง เพิ่นได้ฝากอันกล่องอันของไซส์เนาะมาให้สาวสุข
แม่น
อันเป็นกล่องแรกเนาะกล่องนี้พี่น้อง ซึ่งเพิ่นได้ฝากมาสองกล่องพร้อมกันเนาะแต่ว่าของได้ฮอดที่ละกล่องเนาะพี่น้องเฮาเลยได้ไปรับเอากล่องนี้มาก่อน เฮาก็สิมาเปิดกล่องแล้วก็มาเบิ่งมาชมไปนำกันเลยเด้อพี่น้อง สาวสุขก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ทางฝั่งไทยหลาย ๆ เด้อที่ฝากอันที่ส่งของฝากอันมาแต่ไกลเลยมาให้สาวสุขบัดนี้สาวสุขก็สิมาแกะเบิ่งเนาะว่ามีหยังแน่เนาะพี่น้องกับน้องๆน้องโตเกียวน้องน้อยเนาะพี่น้อง แกะกล่องกันเลยลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้องจะมีหยังแน่เนาะเพิ่นว่าเป็นกล่องของไซส์แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่ามีหยังแน่ เดี๋ยวเฮาก็สิ
เพิ่นก็ห่ออย่างดีเนาะ
เพิ่นแพ็คอย่างดีแบบละเอียดขนาดเลยพี่น้อง
อืม
แบบบ่สามารถแบบแกะอิหยังได้เลยแน่นหนาขนาดเลย กล่องใหญ่เนาะหนักเติบเนาะ10 อัน10
อืม
10 17 กิโลเนาะพี่น้อง
17โล
สาวสุขหามคนเดียวบ่แพ้เนาะสาวสุขหามกับน้องน้อยสองคนตอนไปรับของ แน่นหนามาก ว้าว
ชั้นหนึ่ง
<laughs> ทางในอีกชั้นหนึ่ง นี่ โอ้ ว้าว ของกินเยอะขนาดเลยพี่น้อง
ของกิน
ก่อนอื่นเราจะฉีดสเปรย์
เนาะมันก็สิมีอัน
พอ
ปลาแห้งเนาะพี่น้อง
ปลาหวาน
แม่น
ปลาหวานโรยงาโหสาวสุกมักปิ้งกับข้าวได้นี่นะพี่น้อง <laughs> แซ่บสองถุงใหญ่ๆเลยเนาะน้องน้อย
เป็นตาแซ่บอืม
ว้าว
อันนี้คืออย่างวะ
ปลาหวาน เดี๋ยวเราก็สิเอา
กุนเชียงหมูเนาะอันนี้
กุนเชียง
กุนเชียงหมูหวาน
ถ้าเป็นลาวเฮาสิเอิ้นว่าไส้กรอกหวานเนาะพี่น้อง
เอาไว้ทางหน้านุ่ม
อันนี้
เดี๋ยวสิเอา
สองถุงใหญ่ๆโอ้ เอาไว้ปิ้งกินยามเกี่ยวข้าว
แม่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็ได้เกี่ยวข้าวละ
แม่น
อีกบ่โดนนี้เราก็สิได้เกี่ยวข้าวแล้วเนาะพี่น้อง เรียงไว้ก่อน อันนี้คือหยังน้อโอ้ อันนี้คืออัน
คล้ายๆหมูหยองบ่
หมูหยอง หมูหยองพี่น้อง
ขนม
กล่องใหญ่เลยเนาะ ตาแซ่บ
ขนม
ไว้กินกับข้าวอันนี้
อันนี้ก็ขนมเนาะ
ขนมน้องน้อยก็มากินบ่ขนม
เนาะพี่น้อง
โอ
ตัวนี้
้มีแต่ขนมพี่น้อง
ตัวนี้ก็แซ่บ
ขนมซื้อขนมอย่างวันนี้ใจมังนัดเด้อเนาะ
ว้าวพี่น้องน้อย พี่
อู้อันนี้เป็นตาแซ่บ
โอ้อันนี้เป็นตาแซ่บพี่น้องจะขนมอย่างอันนี้
แบบคล้ายๆขนมเขาเจ้าเอิ้นแบบขนมมันอย่างว่าขนมเปาเปยอหย่างนะ
ขนมบายประจันนะ
บ่แม่นปอเปี๊ยะ
เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องตัวนี้
คล้ายๆปอเปี๊ยะ
ตัวนี้ขนมดอกไม้อันนี้
ขนมใส่สับปะรดอหย่างเนาะป้อขนม
แม่น
มีขนมกิน <laughs> มีขนมกินหลายๆเลย นี่ยังอีกกล่องหนึ่งพี่น้อง
โอ้อันนี้ก็เป็นตาแซ่บ
นี่อันนี้
อันนี้ก็เป็นตาแซ่บ
คือขนมอย่างน้อยนี่ เขายังไม่เคยกินแต่ขนมอันนี้เนาะ
ยังบ่เคย
แม่นอันนี้ก็ยังบ่เคยพี่น้อง
ว้าวได้ขนมไว้กินยามหน้าแล้ว
ขนมหลายเลย
ยามเกี่ยวครับโอ้มีสบู่ลักสุดจ้ามีสบู่ลักอีกจ้า แพ็คใหญ่ๆโอ้ มีกะปิอีกพี่น้องกล่องใหญ่กล่องหนึ่งเนาะ
กะปิ
กะปิ กะปิ อันกะปิไทยกะปิปรุง
สบู่
เอาไว้เฮ็ดอัน แจ่วกะปิกับหน่อไม้ต้ม <laughs> เพราะว่า
เวลาน้องน้อยอยู่กับแม่อยู่หน้ากับบางที่กับสบู่อาบน้ำกับเบิดเนาะพี่น้องเนาะ
พอดีเลยเนาะน้องน้อยได้ใช้สบู่
แม่นพอดีเลย
อันโอ้ยังอีกถุงหนึ่งพี่น้อง กุนเชียง
เป็นซองถุง
เป็นสองถุงใหญ่ๆเลย
แม่น
ว้าวของกินเยอะขนาดเลย โอ้ต่อมามีของไซส์เนาะพี่น้อง อันนี้คือกาแฟเนาะพี่น้องเนาะกาแฟสดใหญ่ๆเลย เอาไว้อันส่งกินเนาะ
อืม
โอ้มีไมโลอีก ใครแน่มากินไมโลนี่ใครแน่ <laughs> มากินภาษาคนเนาะพี่น้อง ตอนเช้ามาเขาก็ต้มน้ำร้อนแล้วก็ส่งกินเนาะ
แม่น
กินแล้วก็แบบ
พอดีเลยเนาะกินกับขนมเนาะพี่น้องเนาะอันนี้
อร่อย โอ้มีโอวัลตินอีกเด้อ โอวัลตินกับส้มใหญ่ๆเนาะพี่น้อง
แม่น
ว้าวซ้ำสิกินเลยแบ่งกันกินเฮา โอ้โห พี่น้อง มีดาวนี้ ดาวนี้น้ำยาปรับผ้านุ่ม3ซองใหญ่ๆเลยเนาะพี่น้อง โอ้หอมแห้งเด้อกลิ่นนี้นะ สามสีไซ
เวลาซักเสื้อผ้าเนาะเราก็สิใส่ให้มันหอม
แม่นบาดนี้หายามฝนเสื้อผ้าเฮาก็สิบ่เหม็นอิหยังแล้วเฮาใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มตัวนี้ถือว่าหอมสุดยอดเลยพี่น้อง
แม่น
โอ้สามถุงใหญ่ๆกุ้มดนเลยเฮาสามคน เรียงๆไว้ มาเบิ่งชิ้นต่อไปกันเลยพี่น้อง
ต้องมีแพบเนาะ
มีครบสุดเลยเนาะแพ็คถุงใหญ่เลย
ก็ ถุงใหญ่ขนาดเลยเนาะ
ถุงละอัน2 กิโลพู้นมั้ง
กลัวบ่
มัน5 โลบ่
บ่เกือบ3 กิโล
3 กิโล
อืม
สอง
250 กรัมบ่
บ่2,700 กรัมเนาะพี่น้อง
อืม
โอ้กุ้มดนเลยแคบเฮา <laughs> อ๋อชิ้นต่อมาก็คือยาสีฟันคอเกต
มีอันนี้นะพี่น้องเอียงก็เอ้ยก็แปรงสีฟัน
แปรงสีฟันรุ่นอย่างดีเลยนะคะพี่น้อง
แม่น
คอเกตพร้อมโอ้ได้แบบคู่กันเลย
คู่กันเลย
แบ่งกันใช้ได้คนละอันเลย มี5อันเนาะ
แม่น
นี่ครีมอาบน้ำพี่น้อง ครีมอาบน้ำลัก
อันนี้
อันนี้เป็น
สองกล่องใหญ่เลย
โลชั่น
โลชั่นอันนี้พี่น้องนี่
โลชั่นทาผิวเนาะ
ชิต้า แบบลม
เบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ได้หลายเติบ
ได้หลายเฮา
ชิตานี่เฮาได้แล้วได้แบบไว้ทากันแดดก่อนลงดำนา
ขนมก็หลายอย่างเนาะเพิ่นซื้อมาให้
เฮา ปันกันใช้3คนแล้วอันก่อนลงดำนาต้องทาชิตาเนาะพี่น้อง โอ้ของเฮาได้เยอะเติมเนาะ
อืม
หลายขนาดเลยของกินกับของใช้
ส่วนปลาแห้งนี่แม่เพิ่นมักกินเนาะพี่น้องเนาะ
มันหวานที่ตัวนี้เนาะ
หวานแต่ว่าอัน
กินน้อยได้อันนี้เพิ่นน่าสิกินได้ตัวนี้
บ่
กุนเชียง
กินได้แต่ว่ากินบ่หลายเนาะ
กินได้น้อยๆ
อาจเป็นรสหวาน อันนี้นี่ก็แม่เพิ่นก็กินได้คือกันนี่หม้อหุงข้าวเนาะพี่น้องเป็นหมูอันหมูหยองเนาะคล้ายๆหมูหยอง
อืม
มีแต่หานอน
โอ้หลายอย่างเนาะ
นี่เนาะพี่น้องอันทาง FC ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ได้ฝากขนมและก็ของกินเนาะของกินของใช้
ของกินของใช้ของ
มาให้
มาให้ครอบครัวอันสาวลาวเซโนเฮาเนาะพี่น้อง
ครอบครัวเราเนาะ แม่น
ให้เฮาได้มีของกินของใช้ของกินแซ่บๆเนาะแล้วก็
แม่น ขนม
พอขนมกา
ขนมที่เราบ่เคยกินเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้
สองอย่างนี้เฮายังบ่เคยกินเนาะพี่น้องสองอย่างนี้เฮาก็ยังบ่ฮู้ชื่อเพิ่นเนาะว่าชื่อขนมหยังเนาะ
แม่น อืม
สองกล่องสามกล่องใหญ่
มันบ่มีอันหนังสือบอกเนาะว่าขนมหยังเนาะ
น่าจะมีอยู่บ่
บ่มี เออเด้
แต่เพิ่นบ่ได้บอกชื่อขนม
โอ้ยขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะ
คำว่าแล้วขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะเนาะ ตัวนี้มักที่สุดเลย
ที่เพิ่นเอิ้น
เพิ่นก็เห็นเราเป็นอันเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะน่าสิบ่ได้กินขนมหลายพอปานใดเพิ่นก็ซื้อมาให้เนาะเพิ่นใจดี
เพิ่นอยากให้เราได้กินของแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอยากให้เราแบบอ้วนๆ <laughs> เพิ่นก็เลย
เอื้อยโตเกียวมักตัวใด ตัวนี้
<laughs> โตเกียวเพิ่นอยากซิมอันนี้ได้ ตาเพิ่นจ้องใส่ตัวนี้ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากซิมตัวนี้ก่อนหมู่เนาะ
เฮาบ่เคยกินพี่น้องขนมอันนี้เนาะ
เพราะว่าเรายังบ่เคยกินเนาะเป็นตาแซ่บเนาะ
แม่น
สีเหลืองๆ เฮาก็รู้สึกดีใจหลายเนาะพี่น้อง
แม่น
ที่อัน FC ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแบบ อันเอ็นดูเมตตาและฮักแพงอันอุตส่าห์แบบซื้อของกินของใช้หลายอย่างหลายแนวฝากมาให้เฮาได้กินได้ใช้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
แบบเฮาบ่เคยกินเฮาก็แบบโอ้สิได้กินมื้อนี้แล้วเนาะพี่น้อง
ยามลงนาเราก็ มีแนวกินแล้วเนาะเราสิอั่น สบายอะนะ
ปกติแล้วเราตื่นมาแล้วเราสิได้อั่นลงนาเลยเนาะพี่น้องบัดนี้เรามีโอนตินเราก็สิต้มน้ำกินโอนตินก่อนกินขนมก่อนเนาะก่อนสิลงเกี่ยวข้าวเนาะ
แม่น กินรองท้องก่อนเนาะแล้วก็กินแนวง่ายๆคือปิ้งปลาหวานเนาะพี่น้องจ้ำแจ่วปิ้งปลาหวานคนละ 2-3 โตแล้วก็ถือว่าอิ่มๆแล้วก็ลงไปเกี่ยวข้าวแต่เช้าเลยเนาะพี่น้อง
นาเราจะได้แล้วไวเนาะเพราะว่า
แม่น
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เพราะว่ายามเฮาลงนาเฮาลงแต่เช้าเนาะพี่น้องแบบคือลงเกี่ยวข้าวนี่ตื่นอันแม่เพิ่นตื่นนี่กับน้องน้อยตื่นเพิ่นก็สิลงไปเกี่ยวท่าเนาะส่วนสาวสุกก็อยู่ทางในบ้านเพิ่นก็เตรียมตัวแบบออกมา
แม่น
น้องน้อยกับแม่เพิ่นก็ลงเกี่ยวท่าตอนประมาณ 5:30 6:00เพิ่นลุกเพิ่นลงเลยพี่น้อง ครอบครัวอันสาวลาวเซโนก็รู้สึกดีใจหลายๆเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ต้องขอขอบคุณอันเพิ่นหลายๆเด้อ FC ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะซึ่งเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะพี่น้อง
ประสงค์ออกนาม
แม่น
ขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อที่ฝากของกินของใช้มาให้ขอให้เพิ่นจงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้เพิ่นนั้นร่ำรวยร่ำรวยโชคหมานเงินคำเด้อนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน
ขอให้เงินไหลมาคือแม่น้ำงื่มไหลตื้มคือแม่น้ำของเด้อ
ขอให้เวียกงานของเพิ่นเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองเด้อ
ขอให้เพิ่นมีความสุขหลายๆสุขกายสบายใจเด้อ
ที่เพิ่นฝากของกินของใช้ของดีๆแซ่บๆนัวๆมาให้เนาะ
เฮาครอบครัวเฮาก็รู้สึกดีใจหลายเนาะนี่ หมายปองแล้วตัวนี้
รู้สึกดีใจแล้ว <laughs> โตเกียวกับน้องน้อยหมายปองแล้วหมายตาไว้แล้วว่า
รู้สึกดีใจแล้วก็เพิ่นฮักแพงเนาะฮักแพงเฮาอยากให้เฮาได้กินแบบแนวดีๆหั้นนะพี่น้อง
รู้สึกดีใจหลายแบบว่าอัน เพิ่นแบบ ฮักแพงเนาะเห็นแบบไปเห็นของกินอันแนวแซ่บๆก็คิดอยากให้ครอบครัวสาวลาวเซโนได้กินเนาะพี่น้อง
แม่น
เฮาก็รู้สึกแบบดีใจแฮงดีใจหลายตื้นตันใจเนาะ สาวสุกก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทาง FC อีกครั้งเด้อขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อแล้วก็ขอขอบคุณ FC ที่รับชมคลิปของพวกเฮาเนาะขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจเบิดทุกคนเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสุขเซโน Beauty และช่องสาวลาวเซโนแฟมิลี่นำเด้อพี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย
บ๊ายบาย